ตำแหน่งเสาหลักของครอบครัวบ่ได้เป็นได้ทุกคนเด้ค่ะ ในครัวเฮือนหนึ่งเพิ่นก็จะให้มีคนหนึ่งนี่ล่ะที่เทวดาเพิ่นได้กำหนดมาแล้วว่าคนนี้จะเป็นผู้ค้ำจุนอุดหนุนครอบครัว คอยช่วยเหลือครอบครัว คนในครอบครัวให้อยู่ดีกินดี ให้สุขสบาย แบกรับภาระต่างๆ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค แก้ปัญหาอุปสรรคเพื่อให้ครอบครัวของเฮาอยู่รอด เสาหลักต้นนี้ต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง คนที่แข็งแกร่งมากถึงมากที่สุดในโลก จึงจะพยุงให้ครัวเฮือนนั้นตั้งอยู่ได้อย่างบ่ไหวหวั่น แม้จะมีลมแรง แม้จะมีพายุฝนเข้ามา ก็สามารถที่จะพยุงครอบครัวไว้ได้ แต่บ่แม่นว่าเสาหลักครอบครัวเพียงต้นเดียวสิสามารถพยุงครอบครัวของเฮาให้ตลอดรอดฝั่งไปได้ สมาชิกในครอบครัวทุกคนล้วนมีความสำคัญในการที่จะพยุงครอบครัวของเฮาให้อยู่ได้ หากสมาชิกในบ้านหลังนี้ซ่อยกันแปลงซ่อยกันสร้าง หม่องใดผุพังก็ซ่อมก็แซม หม่องใดบ่ดีก็เสริมก็สร้างก็ต่อเติมให้เขาดีขึ้น บ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นบ้านที่มั่นคง ที่น่าอยู่ และอบอุ่น และแน่นอนว่าสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ บ่มีอิหยังสิยั่งยืนตลอดไป มีเกิดมา ตั้งอยู่ ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา เสาหลักต้นนี้ก็คือกัน เมื่อถึงเวลาก็สิผุสิกร่อนไปตามกาลเวลา สิ่งที่จะอยู่ตลอดไปคือคุณงามความดี เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่เสาหลักของครอบครัวอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเฮ็ดให้สมาชิกของครอบครัวพึ่งพาตนเองได้ รู้จักทำมาหากินโดยสุจริตชอบ บ่เบียดเบียนไผ และเป็นคนดีของสังคม